มาเยอะวันนี้ ยังไม่รู้ราคาไม่บอกราคาเลย
အဲ့မင်းပြီးထုတ်ပါလို့မလိုက်တာဘူးဒီတော့ဟိုသူသူမိမဟိုခြောက်ထက်ကောင်းလာဒီခြောက်ထက်ကောင်းတယ်သူခြောက်ထက်ကောင်းတယ်လို့ပြောမှာ
อืมตัดเลย มาจ้า วันนี้รีวิว งานฮูดให้ก่อนนะคะ ลูกนี้ สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า
นี่นี่อันนี้คือ
มามา เดี๋ยวเปิดรีวิวสเวตเตอร์ เปิดรีวิวหลายงานนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะโอ้ยลูกค้าโคตรสวยเลยว่ะ อุ้ยพูดไม่เพราะเลย <laughs> ตัวนี้มาเจสติกนะคะ ดูสกรีนโอ้ยขอใช้คำว่าแน่นมากๆนะคะ แล้วก็สีสดมากๆเลย ใครเป็นสาวกสเวตเตอร์ ใครที่กำลังอยากได้สเวตเตอร์นะคะ นี่ สามพัน บาท อุ้ย ปักค่ะ สวยๆเลยพี่ สามพัน อุ้ย นี่น่ารักจังเลย สีพีช แล้วเป็นน้องปลาโลมาแบบนี้นะคะ สามพัน ใครรับรีวิวส่งฟรี ลูกรีวิวพิมพ์รับมานะคะ สวัสดีค่ะพี่คำแพง อุ้ย สวยจังเลย อุ้ย อย่างเท่อะตัวเนี้ย อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ปักนะเนี่ย ปักเสือนะคะ ใครจะรับไปขายนะ สเวตเตอร์ฮูดนะ อย่างสวยเลยลูกนี้ สามพัน นะคะ สี่สิบห้า กิโลประมาณ เก้าสิบถึงร้อย เนาะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย โดยประมาณนะคะ เฉลี่ยน้ำหนักจากน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลนะ อุ้ยพี่สวยเลยอะ ผ้าก็ค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเฉลี่ยให้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้า ชายหญิงนะคะ รวมชายหญิงใส่ได้หมดนะคะ วัยรุ่นชอบมากนะคะ ฮิตกันมากตอนนี้ โอ้ย ผ้าสดมากเลยพี่ ดูดิ ให้ดูทุกตัวนะคะ ใครชอบจัดเลย ของลงใหม่นะคะ ลงใหม่ๆสดๆ อุ้ย ขอดูสกรีนตัวนี้ใกล้หน่อยค่ะ โคตร โอ้ว้าวมาก สกรีนว้าวมากนะคะ ว้าว ใหม่มาก สกรีนไม่แตกเลย เนี่ยดูดิ งานสวยๆเลยนะจ๊ะ ป้ายนกแก้วนะ โอ้ย อ้าว มีรีวายด้วยค่ะ รีวาย แบรนด์มีให้ลุ้นนะคะ ลูกค้า รีวายค่ะ โอ้ ตัวนี้ ดี ซี ค่ะ ดี ซี ดี ซี อ่ะ อันนี้ ไนกี้ โอ้โห มาแบบว่ายังไม่ได้ใส่เลย หกสิบ หกสิบเหรียญ หกสิบเหรียญ ไนกี้ ป้าย ไนกี้ ห้อยแบบนี้เลยพี่จ๋า ดูค่ะ ดูความใหม่ของนางนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ออกจากช็อป ไนกี้ เขามาเลยนะคะ อืม สวยสวยสวย โอ้โห สีสดมากๆนะคะ ดูดิ สีเขียวสะท้อนแสง มีทั้งซิปทั้งสวมนะคะ นี่ จาไมก้า มีทั้งซิปทั้งสวมรวมกันเลยนะคะ อุ้ย เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอะไรหยิบตัวนี้มาให้พี่หน่อย อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ เนี่ยพี่ ไอตัว safety อ่ะ ตัวกันขโมยอ่ะ ยังติดอยู่เลยออกมาได้ไงนี่ เนี่ยค่ะ ใหม่ๆ แบบยังไม่ได้ใส่เลยค่ะพี่ ใครรับ รับได้เลยนะ ได้ทุกตัวนะคะ โอ้โห สีเขียวเหนียวซับของจริง กระสอบนี้น่าสนใจชอบจัดเลยนะพี่นะ อ่ะ The North Face ค่ะ อุ้ย Star Wars ตัวนี้อย่างสวย ถ้ารับพิมพ์รับนะพี่ ถ้ารับพิมพ์รับรีวิวมา อู้ Star Wars สกินอย่างสวยเลย อะไรเดี๋ยวดึงสกินดีๆพี่หน่อย พี่ดึงไม่ถนัดนี่ อ่ะ เอาวาง ดู Star Wars ตัวนี้ดูสกรีนนะคะ โอ้ อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลย เป็นแมว นี่อะไรคะ Echo โอ้โห สวยเลยพี่ หุ้ย Superdry ป้ายโคตรจัดเลยนี่ Superdry นะคะ ลูกค้าใครรู้จักแบรนด์นี้นางแพงนะ นางเป็นแบรนด์ที่แพงนะคะ Superdry ดูผ้าดิ ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะคะ สี่สิบห้ากิโลค่ะ โอ้ยผ้าสะอาดมากเลยอะ สามพัน บาทนะคะ ลูกค้า โอ้โห งานดีอ่ะ เอาไปรีด ใครขายสเวตเตอร์เป็นนะคะ รีดนิดนึงแล้วก็ซื้อที่ขูดขนมา ลายเสืออย่างน่ารักเลย ลายเสือค่ะ งานดีลูกค้า เราขายแบบดีมากๆนะคะ ไนกี้อีกแล้วตัวนี้เห็นไหมมีแบรนด์นะ ตัวไหนเป็นแบรนด์ลูกค้าก็คัดแยกทำราคาเอานะ เอาป้ายอยู่ไหน ป้ายไหน ไนกี้ค่ะ งานดีงานดีนะคะ ใครสนใจนะ อุ้ย ของเพิ่งลงนะคะ ลูกค้าลงเมื่อวานเนี้ย <laughs> ฮอนลิสเตอร์ ผ้าสะอาดนะคะ ตัวไหนเลอะลูกค้าก็ซัก ตัวไหนไม่เลอะรีดขายเลย มาแล้วพี่โจ๊กคุยกับไอ้เบนซ์เลยหลังไมค์เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวบอกแป๊บนึง
<laughs> อยากได้อะไรคุยคุยกับไอ้เบนซ์ไปเลยนะพี่โจ๊กนะ
ทักไป ทักไปเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
<laughs>
เพิ่งตื่นเหรอ
สงสัยป่ะใส่เพิ่งตื่น ยกออกให้พี่หน่อยสูงละ เออ เดี๋ยวไอ้เบนซ์อ่านมันรีรีวิวจบเดี๋ยวให้ไปอ่าน
รอแป๊บนึงพี่โจ๊ก
อืมใครรับรับได้เลยนะพี่ได้ทุกตัวนะเนี่ย สวยๆเลยดูดิ สีพีช น่ารัก โอ้ เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้เป็นขอบเก๋มาก ดูแขนดิ พูม่าค่ะตัวนี้ พูม่าน่ารักมาก สวยอ่ะ อ้าว เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้ว ดูนะคะ ให้ดูได้ทุกตัวเลยอ่ะ สวยมากสวยน้อยให้ดูหมดนะคะ ลูกค้าใครรับก็ได้ทุกตัวนะคะ ใครอยากยกลูกใหม่ ใครอยากเหมาจำนวนเยอะๆมีนะคะ เพราะว่าลงไว้เยอะมากนะคะ ติดต่อมาได้เลย สินค้ามีพร้อมจัดส่งไม่ต้องรอ พรีออเดอร์ ไม่ต้องโอนเงินมาจอง โอ้ยกำมะหยี่น่ารักจัง คะไซส์นะคะ คะชายคะหญิงนะคะ ไซส์กำลังดีลูกค้า อืม <laughs> ผ้าดีสีสดจัดได้เลย อุ้ย เสือดาว ยิ่งเอาไปรีด ยิ่งเอาไปทำความสะอาดอีก ยิ่งใหม่เข้าไปใหญ่เลยนะพี่นะ บอกเลยนะคะ งานสเวตเตอร์ นี่กำมะหยี่ค่ะ อือหือ ผ้าดีทุกตัวเลย สกรีนยังแน่นอยู่เลยนะคะ ตัวนี้วัยรุ่นฮิตนะคะพี่ใส่กันทั้งปีเลยนะคะ อย่างอันนี้ แก๊ปค่ะ อ้าว แก๊ปอีกแล้วค่ะ ตัวนี้แก๊ป big logo เฮ้ย ตัวนี้เหมือนมีตัวหนึ่งเลยเมื่อกี้ เอ็น เอฟ แอล รีวิวใช่ค่ะพี่ รีวิวส่งฟรีลูกใหม่ ค่าส่งไม่ฟรี พี่ธนพร ถ้าชอบรีวิวรับได้ พิมพ์รับรีวิวไปเลย สามพัน ให้สิทธิพิเศษสำหรับลูกรีวิว เพราะว่าเหมือนว่าเราอ่ะ แกะ แกะแล้วอ่ะพี่ เหมือนเป็นกระสอบที่เราอ่ะ แกะ เราก็เลยให้ไปนะคะ นี่ขอดูตัวนี้หน่อย กำมะหยี่ตัวนี้หน่อย ว่าแล้ว เอ็ม เค นะคะ รุ่นนี้สวยๆเลย เป็นกำมะหยี่ด้วย อ่ารับพี่ธนพร เดี๋ยวหนูปักหมุด อุ้ย เอ็ม เค ตัวนี้น่ารักมากเลยพี่ เป็นกำมะหยี่อ่ะ เอ้ากำมะหยี่อีกแล้ว เอ้ย กำมะหยี่มันน่ารักมากเลย เด็กวัยรุ่นชอบใจนะคะ ชอบใจสิ่งนี้ ถูกใจสิ่งนี้ อะไรวะ
ไม่รู้เรื่อง
เออ คุยกันยังไงเนี่ย คุยภาษาเดียวกันยังไม่รู้เรื่องเลย อุ้ย ตัวนี้แจนสปอร์ต แจนสปอร์ต ได้เลยคุณพี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวส่งพร้อมกับเชิ้ตเลย จัดให้เลยจ้ะ ใครอยากได้สั่งเลยนะพี่รุ่นนี้ของลงเยอะมากๆ อุ้ย แก๊ป big logo โอ้โห ตัวนี้ Adidas ดอก big logo ไม่ได้ big ธรรมดานะคะ โลโก้จะใหญ่เท่าเสื้ออยู่แล้วนะคะ
ให้ว่าด้วยไหม
เดี๋ยวถ่ายรูปก็ได้ อันนี้ไม่ต้องก็ได้ ซุป ซุปเปอร์ได อ่ะ เอาป้ายมาวาง ป้ายนกแก้ว ป้ายนี้ไม่พูดเยอะปีที่แล้วขายกันเมามันสุดๆนะคะ ลูกค้า ปีนี้จัดมาให้แล้วนะคะ เตรียมกันให้พร้อมนะคะ ขายกันให้มันหยดไปเลยสต็อกแน่นมากๆนะคะ ได้เลยคุณพี่ธนพรเดี๋ยวหนูแจ้งยอดนะอ่าใครอยากได้แคปหน้าจอ inbox มานะคะ ลูกค้า ราคาตอนนี้ยังดีอยู่อยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ ราคา ปีที่แล้วขึ้นสูงไปจนถึง สามพันแปดร้อย บาทเลยนะคะ ปีนี้ตอนนี้ สามพัน บาท ใครซื้อได้รีบซื้อรีบจัดแคปหน้าจอ inbox หาแอดมินได้เลยจ้า เจอกันคลิปต่อไปจ้า